กางเต๊นท์นอน อ่ะ เว้ย เว้ยเขากางเต็นท์อ่ะ ชุดก็ยังชุดเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลย ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันเลย มาจับตรงไหนบ้าง
จับไว้แหละโอเค อันนี้แหละจับไว้กลางไว้เฉย
หมดผลประโยชน์แล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออหมอหมอมีอะไรที่เล่นน่ะวันทีวีกับหมอมีว่ะ ลงไปข้างล่างแล้วหาของเล่นแล้ว ไม้มันแข็งแรงจริงนะไม่เป็นไรเลยนะ กี่ปีแล้วนะยี่สิบปีแล้ว สามสิบแล้วมั้ง
จับไว้
นะอันเดี๋ยวแสง
ประมาณนี้ เอามาใหม่แล้วก็สอดเข้า เราไม่จำไม่ได้มันจำโห รุ่นใหม่มันใช้เกี่ยวหมดเลย โอเควางไว้ก่อนเดี๋ยวพัดเอง
นะ มันต้องสอดเข้าไป
ใช่
กางเต็นท์นอนบ้าน กางเต็นท์นอนบ้านพ่อเลยนะอย่างเงี้ย ในห้องก็มีนะคะแต่เราไม่นอนนี่ ในห้องนอนก็มีเตียงมีอะไรอยู่ก็แต่พ่อนอนตรงห้องนู้นห้องบนนู้น แต่เราจะนอนบนนี้แหละนี่บ้านสวนนะคะ อุ้ยทำไมมันขาวเงี้ย บ้านสวน สวนลำไยค่ะ ล้อมรอบด้วยสวนลำไย นี่มีระเบียงนั่งแบบเนี้ย ระเบียงนั่งรอบๆเลยแล้วตรงนี้ก็จะมีต้นลำไยอยู่อย่างนี้เลยข้างหลังก็เป็นต้นลำไย อันนี้เป็นเตียงนอนเล่นกลางวันของพ่อ พ่อต่อไว้ตรงนี้ เข้ากับที่นั่งพอดี ที่นั่งที่จริงเป็นระเบียงรอบบ้านเลยเนาะ แต่พ่อเอาเตียงมาต่อนอนเล่นไป นี่ ต้นลำไยนี่ สี่สิบห้าสิบปีแล้วอ่ะ ปลูกไว้ลานบ้านอย่างนี้แหละ อืมกล้วยไม้ที่แก้วปลูกเอาไว้ เอามาจากป่านู่นนะปลูกไว้ตรงต้น ใส่ต้นลำไยไว้ นี่ด้วย นี่ เห็นกล้วยไม้ไหม เอาปลูกไว้ นี่บ้านจะล้อมรอบ ไปด้วยต้นลำไยอย่างนี้แหละ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อปลา เมื่อวานเขาเพิ่งเอาปลาออกหมด เมื่อวานเรามามาไม่ทันนะ เขาจับ หมดไปเมื่อวานนี้เองอะว้า ไม่ไหวเลยไม่รอกันเลยว่าอย่างนี้ บ้านสวน บ้านสวนลำไย ก็อยู่กลางทุ่งนาเหมือนกัน แต่น้ำไม่ท่วมนะที่นี่ คนนี้เขากำลังกางเต็นท์อยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นเตียงนอนเล่น บ้านสวน อยู่สบายเลย ที่นั่งตรงเนี้ยเอาของมาไว้หมดละ ล้อมรอบนี่ซื้อของมาฝากหมูหวาน มาฝากพ่อสโลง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  สะออนไหมมีน้ำเต้าด้วย บ้านสมัยก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยจะร้านบ้านจะปลูกต้นลำไยต้นลิ้นจี่เอาไว้ให้เป็นร่มเงา ต้นไม้พวกนี้แก้วเป็นคนปลูกไว้หมดเลยนะ ปลูกเอาไว้ นี่นี่ลวดลายไม้ตรงเนี้ยสวยมาก ตรงนู้นด้วยฝาห้องเป็นไม้อะ ไม้ไผ่ที่เขาเอามาสาน มันไม่พังเลยนะมันใหม่มากเลย แล้วไม่มีมอดกินด้วยนะสุดยอดนะ เขาทำยังไงไม่รู้ซื้อมานานแล้ว ปลูกนานแล้วนะบ้านนี้หลังเนี้ยสี่สิบกว่าปีแล้ว นี่ บ้านพื้นบ้านก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นไม้ คืนนี้มันคงจะหนาวน่าดูตรงเนี้ย เพราะมันอยู่ในสวนอยู่ในทุ่ง ค่ะ กางเต็นท์ไป ให้ช่วยไหม ให้ช่วยจับอะไรปะ ช่วยยุ่งปะ
แสบไปละแสบ แสบสองเหมือนกันนะ
ที่ควรไหม จะปลูกอะ จะปลูกก็ต้องมาก็ ที่ปันน่ะ
ว่าที่อ๋อ เขาแบ่งที่กันใหม่กันเนาะ
แต่ว่าถ้าคนที่ว่าสมมติว่าไอ้คนตายแล้วเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวนี้หายากจะแตกไปจะว่าจะได้ให้จะทำพอ นี่จะอยากจะได้ จะใครเลย
สองเล่มเต็ม
อ่อนของมันก็รุดปัดสวยมันได้ใครแตกใคร
คนมันแพ้ก็แพ้
ผมโดนสองคำมันยังแบบเป็น
อ่อนแอก็แพ้ไป
อย่างผมนี่ปลาดุกนี่
เออนะ พอจะไปโมงอันนั้นวัดโมง
ครับป่านนี้นี่ อันนี้ป่านนี้นี่
พออันนั้นพอที่ตอกก็
อันนี้แปลกของตา
ลมเล่นเดี๋ยวลมนั่นลมนี่ นักเลยนะ ผมโดนสองคำอ่ะนี่นี่กับลุกนี่กับลุก
แค่ อันนี้ปลาดุกเนี่ย
บนนะ กูเดิมมันเดิม
แต่ว่าถ้าป่านนี้นะ อ่ะได้แล้ว
มาจับเหรอ
มันน่ะ
อันที่บ้านเจ้าค่ะมีเป็น
ไปได้สองคืนเนี่ย
เป็นนอนเลยอ่ะ
จ้า
มันบอกมีเป็นนั่งแต่
อันนี้เป็นนั่งเป็นนอนเขาเป็นนอนหยิบไงโอ้
ดูโทรศัพท์ตาตาเดียว
อ่ะตรงนู้นก็หลุดตรงนี้ก็หลุดอ๋อมันต้องเข้ามุมก่อน
มันไปไปตกแต่งรถเขาก็เจ้าที่กับเจ้าถึงซื้อ เจ้าเลยก็ซื้อมาซื้อ
แล้วไม่มีอะไรตั้งมันจะเลื่อนปะ
เรียนเรียน
ต้องเอาหินมาตั้งปะ
มันแบบนี้ก็ได้นะ มันแบบนี้
นอนในห้องก็สิ้นเรื่องนะ
มันสวย
ห้องก็มี
มันเท่มา
เดี๋ยว
ต่อต่อที่ลูกของเจ้า
หนึ่ง หนึ่งจุดห้า
อยู่ที่
หนึ่ง
มันเป็น
สองห้า
เป็นถ้าน้ำเกินน้องชนะถึงรู้มันจะพุ่ง
เออ
อ๋อ
แต่ก็ไม่นานเท่านั้น
อ๋อ อ๋อมันทำเหมือนกันที่เลยมันเหมาะที่เหมาะ มันไม่ทำที่ห้าที่แปด นี่
ว้า
ต้นต้นโค้งต้นหอม หอมบัวกับลาบ
เฮ้ ตรงนี้เป็นล่างแล้ว
หมูข้าวหมูที่ ตั้งหรอ ตอนนี้ว่า
ไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัน ร้อนของ
จะได้ทำหน้าที่แต่พอดีมันเปลี่ยนอยู่ลงไปมัน
ของนอน
ห้าสิบบาท
บ่ใจได้ได้แล้วได้พันห้าเก้าสิบบาท
มันได้กึ่งเดียว
เล่นเกมดีกว่า
ได้กึ่งเดียว
อุปกรณ์เพียบ
เล่นเล่นเล่น หยุดเกมดีกว่า อุ้ย
มันต้องพอราคาที่ว่า
จ้ะ
หยุดเกมดีกว่า
คนสวยคนสวยนั่งสบายเลยนะ
ข้าจะโหลดเกม
คนสวยนั่งสบายเลยนะ กางเต็นท์นอนบ้านพ่อ
อ่า อ่า
ทีนี้นอนเต็นท์ ใครจะมานอนกับยายป้า
เปิดทางบอลเลยกี่
ค่ะ
โอ้โห ฮัลโหล
เจ้า